สวัสดีครับ สวัสดีคนดูแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีบัตร Garena มาแจกให้จำนวนหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็มีโค้ดไอเทมสามารถใส่ได้ทุกคนมาแจกให้ด้วยนะครับผมอ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะมาแจกบัตร Garena เนี่ยผมจะพาไปดู กล่องอะไรแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนะครับทุกคน นี่กล่องนี่นะครับผมอ่าสำหรับโค้ดซองควงที่ผมแจกแต่ละคลิปมันก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับทุกคนจะมีให้สุ่มเอานะครับผมมีมียี่สิบสี่ชั่วโมงสามวันแล้วก็เจ็ดวันแล้วก็ถาวรทุกกล่องสุ่มถาวรนะครับทุกคน แล้วแต่ดวงใครจะได้นะครับผม แล้วก็นี่ก็จะเป็นกล่องอ่า skin ปืนอ่าสามารถใส่ได้ทุกคนมันจะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้นะครับผมแต่มันไม่ใช่แบบนี้นะ เป็นมันจะเป็นกล่องสีแดงแบบนี้แหละแต่มันจะมีอ่า skin ปืนเยอะเลยเป็นอ่า จะเป็นอ่า akมังกรหรือว่าจะเป็น เอ็ม โฟร์ สีทองหรือว่าจะเป็นซองไฟอะไรต่างๆนะครับผมมีหมดนะครับผมเป็นโค้ดไอเทมใส่ได้ทุกคนนะครับทุกคน แต่วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องไอ้นี่นะครับผม ขอเปิดก่อนขอลูกแก้วม่วงได้ไหม ก่อนที่เราจะไปแจกบัตรกันเนาะแล้วก็แจกโค้ดกัน ขอเปิดกล่องไอ้นี้ก่อน มาที่เหอะ ขอสักอันลูกแก้ว ไม่ได้ได้แต่บัตรนะครับทุกคนอันนี้ก็เปิดไปไม่รู้ว่าอะไรนะเปิดไป อันนี้กล่องอะไรวะกล่องสัตว์เลี้ยงเหรอ อ่ะเปิดไปสักหนึ่งกล่องเผื่อได้อะไร อืมไม่ได้อะไร อืมไม่ได้อะไรนะครับทุกคนอืมเปล่ามากว่างเปล่ามากเกลือมากเลยนะครับทุกคน อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรเรามาหมุนตู้ลัคกี้รอย่อกัน เดี๋ยวเดี๋ยวแจกบัตรก่อนนะครับทุกคน สำหรับบัตร Garena นะครับทุกคน นี่ครับ ให้ทุกคนคัดลอกแล้วก็ไปเติมเอานะครับผมสำหรับที่พี่อัพคลิปแต่ละครั้งนี่คนดูเข้ามาไม่เกินหนึ่งนาทีคนดูเป็นร้อยสองร้อยนะครับทุกคน ก็ต้องได้ใครเร็วใครได้นะครับผมใครที่ไม่ได้ก็รอคลิปถัดไปก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับทุกคน อ่าสำหรับใครที่มาไม่ทันก็เดี๋ยวพี่จะสุ่มแจกให้นะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับทุกคน พี่แจกจริงนะครับผมไม่ได้เอามาเติมอะไรเลยดูตัวละครพี่ดิ ไม่มีเพชรไม่มีอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับช่วงนี้แล้วก็ ไอ ดี นี้ก็ ไม่ค่อยได้เติมด้วยนะครับผม ใครที่มาไม่ทันก็รอคลิปถัดไปนะครับผมหรือว่าคอมเมนต์ลงด้านล่างด้วยนะครับผม ที่สำคัญก็ดูคลิปให้จบนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้เผื่อจะได้ทันเพื่อนนะครับผม เนี่ยครับทุกคนเป็นบัตรกาลีน่านะครับผมใส่ได้หนึ่งคนนะครับผมเติมเลยนะครับผมหนึ่งคนนะครับผม อ่ะเรามาหมุนตู้ลัคกี้รอย่อกันก่อนใครที่มาไม่ทันก็ทำตามที่บอกนะ คอมเมนต์ลงด้านล่างกดไลค์กดติดตามที่สำคัญดูคลิปให้จบนะครับผมใครดูคลิปไม่จบพี่ ไม่สุ่มแจกให้นะครับผมมันจะมีการแจ้งเตือนหรือว่าวิธีดูอยู่นะครับผมว่าใครดูจบไม่จบนะครับทุกคน บางคนพี่สุ่มถูกนะครับผมว่าจะแจกให้แต่น้องเขาดูคลิปไม่จบนะครับ แล้วก็ไม่กดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่กดแชร์ด้วยก็เลยไม่ได้นะครับผม พี่ก็จะสุ่มแจกให้เฉพาะคนที่เขาทำตามกติกาเท่านั้นนะครับทุกคน ไม่ได้อะไรเกลือมากนะครับผม อ่ะเรามาแจกโค้ดกัน กิจกรรมตัวนี้นะครับผมก็เรื่อยๆนะครับทุกคนก็อย่าลืมมาทำเอานะครับผม จนถึงวันที่สิบแปดนะครับผมก็แสดงว่าใกล้จะหมดเวลาทำแล้วนะครับทุกคน อ่ะตรงนี้เป็นตรงที่ใส่โค้ดนะครับผมใครที่ใส่ไม่เป็นก็กดตามนี้เลยนะครับกดมาตรงที่ประกาศแล้วก็แลกโค้ดไอเทมแล้วก็กดเข้าไปนะครับผม มันก็จะขึ้นมาหน้าที่ใส่โค้ดให้เรานะครับผม ส่วนโค้ดไอเทมนะครับทุกคน โอ้เดี๋ยวพี่ปักหมุดลงด้านล่างให้ดีกว่านะน่าง่ายกว่าทุกคนที่เข้ามาก็จะได้เห็นนะครับผม อ่าสำหรับบัตรการีน่าถ้าใครมาไม่ทันเนี่ยทำตามที่บอกนะอย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมกดแชร์ให้ก็ยิ่งดีด้วย กดก็ยิ่งดีเลยนะครับทุกคน อ่า ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม